และนี่คือการ์ดจอรุ่นใหม่จาก AMD ฮะอยู่ในผมแล้วครับ ขวามือ 7900 XT ตัวนี้ 7900 XTX ใครแพ้ ใครชนะแรงกว่ากันเท่าไหร่ วันนี้มีคำตอบครับ iHAVECPU ส่งท้ายความสุขตลอดสิ้นปีนี้ ลดทันที 1,000 บาท เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง 4 สาขา นครนายก รามอินทราบางพลัด และ The Force ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น รีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะครับ ผมเปา iHAVECPU กลับมาเจออีกแล้วครับกับคลิปวันนี้ฮะ เราจะไปโฟกัสการ์ดจอ AMD ที่เพิ่งออกมาใหม่ เรียกได้ว่าออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยสำหรับในตระกูล 7,000 ซีรีส์นะครับ คือฮาพอสมควรนะครับกับประสิทธิภาพที่ได้ เพราะว่าการออกแบบชิปเนี่ยเหมือนกับ CPU 7,000 ซีรีส์ทุกประการ ดังนั้นการปรับปรุงจาก RDNA 2 เนี่ยให้เป็น RDNA 3 เนี่ยพอเป็นโครงสร้างใหม่ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับการดีไซน์ออกแบบชิปทุกอย่างจะเป็นแบบใหม่ทั้งหมดเนี่ย Compute Unit SP ทุกด้าน Ray Accelerator ทุกอย่างมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ มีการปรับปรุง AI ปรับปรุง Ray Tracing มี Infinity Cache ที่เป็นรุ่นที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้สามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากถึง 61 teraflop นะครับ เพราะว่าใน RDNA 2 นั้นมีแค่ 23 teraflop นั่นเองนั้นมันจะแรงกว่า 6950 หรือ 6900 XT ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณ 40-50%ผมจำไม่ผิดนะครับ Bandwidth ดีขึ้น Infinity Cache เนี่ยทำให้ Bandwidth มันเพิ่มขึ้นเป็น 5.3 เทราไบต์นะครับ เร็วกว่าขึ้นกว่าเดิมเนี่ย 2.7 เท่าเมื่อเทียบเข้ากับตัว RDNA 2 นั่นเองนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อแบบใหม่ฮะรองรับ Display Port 2.1 ตรงนี้สำคัญเพราะว่า Bandwidth ไปที่จอเนี่ยสูงสุดถึง 54 Gigabit per sec ซึ่งหมายความว่ามันสามารถดัน refresh rate ไปได้สูงสุดถึง 900 Hz ฟังไม่ผิดนะครับ 900 Hz ที่ความละเอียด 1440p หรือว่า 2K พูดง่ายๆคือการ์ดจอเนี้ยถ้ามันแรงถึงนะ หมายความว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมันสามารถส่งผลได้สูงสุดที่ 2K 900 Hz โอ้โห แล้วก็รองรับการเข้ารหัส AV1 นะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ 7 เท่า มาพร้อมกับ FSR หรือว่า AMD Fidelity FX Super Resolution ก็คืออารมณ์คล้ายๆกับ DLSS ใน NVIDIA นั่นเอง ซึ่งเป็นเวอร์ชัน2.2 แล้วนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน3เนี่ยก็จะออกมา คือการที่ FSR พัฒนาขึ้นก็หมายความว่ามันจะได้frame rate เยอะขึ้น เขาจะใช้ AI เข้ามาแทนที่เยอะขึ้นทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยนะแทบไม่แตกต่างกัน ไม่ว่าคุณจะปิดหรือคุณจะเปิด FSR นะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ frame rate ที่มันเพิ่มขึ้น 30 เฟรม เรามาดูตารางเปรียบเทียบกันก่อนครับว่ามันมีอะไรปรับปรุงขึ้นมาบ้างหนึ่งเลย Stream Processor Stream Processor ก็เหมือนจำนวนแกนประมวลผลในคอมพิวเตอร์ใน PC นั่นแหละ NVIDIA จะเรียก CUDA Core นะครับ ดังนั้นยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ 79 XT จะมี 5,376 หน่วยประมวลผล พอ XTX จะเป็น 6144 เห็นไหมฮะ นี่ต่างกันแล้วนะ ต่างกัน 800 กว่าหน่วย อันนี้แหละความแรงเนี่ยต่างกันอยู่แล้วล่ะ ต่อไป Compute Unit ครับ Compute Unit จะมี 84 กับ 96 ต่างกัน 12 หน่วย Ray Accelerator พวกนี้ก็คือการประมวลผลทางด้านของ Ray Tracing ตัวนี้ก็จะต่างกันอยู่แล้วฮะ 12 หน่วยคือ 84 96 เหมือนเดิมนะครับ Base Clock เนี่ย 79 XT 1.5 GHz 7900 XTX 1.9 GHz แล้วก็ Boost Clock เนี่ยไปได้ถึง 2.4 ใน 7900 XT แต่พอมันเป็น 7900 XTX เนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 กิก ซึ่ง boost สูงมากนะครับ 2.5 กิกที่ boost สูงมาก ในขณะเดียวกันนะครับ Memory Clock นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะ เท่ากัน คือ 2,500 MHz วงเล็บว่า 20 กิกะบิต แรมขนาด 20 กิกะบิตเนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับ และ Memory Size ก็คือ 7900 XTX เนี่ยจะเป็นรุ่นใหญ่สุดก็คือจะมีแรมทั้งหมด 24 กิก เห็นไหมครับ 24 กิกตรงนี้ขณะเดียวกัน 7900 XT นี้จะมี 20 กิก Memory Type เหมือนกันนะครับ ชนิดของหน่วยความจำเนี่ยเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยเป็น GDDR6 เหมือนกัน Memory Interface หรือว่า Bus Width เนี่ย 7900 XT จะมีทั้งหมด 320 บิตขณะเดียวกัน 7900 XTX จะเป็น 384 บิต ก็คือต่างกันนะครับทำให้ bandwidth มันต่างกัน ถึงแม้ความแรมเนี่ยจะมี Memory Clock เท่ากันที่ 2,500 MHz ใช่ไหมครับ 20 Gigabit per sec แต่ว่าเรามาวิเคราะห์กันแล้ว Sizing ต่างกันใช่ไหม 24 กิกกับ 20 กิก ถึงแม้จะเป็น GDDR6 เหมือนกัน แต่ตัวนี้ 384 บิต ตัวนี้ 320 บิตนี่แหละครับ ปัจจัยที่ทำให้ Memory Bandwidth นะครับหรือการโอนถ่ายข้อมูลใน 1 วินาทีเนี่ยฮะ 7900 XTX ทำไปได้ถึง 960 Gigabyte per sec ขณะเดียวกัน 7900 XT ก็ 800 กิกะไบต์ per sec อาจจะดูว่ามันต่างตั้ง 160 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่นี้สูงมากนะครับ TDP นะครับ Thermal Design Power ความร้อนที่ออกมานะครับ 7900 XTX ก็ร้อนกว่านิดนึงประมาณ 355 วัตต์นะครับ 7900 XT ก็ประมาณ 300 วัตต์ ตรงนี้ต่างกัน 50 วัตต์ Power Supply ที่แนะนำนะครับ ตามในเว็บไซต์นะ ไอตัว 7900 XT เนี่ยจะอยู่ที่ 700 วัตต์ 7900 XTX เนี่ยจะอยู่ที่ 750 วัตต์ แต่ทีนี้ทั้งนั้นถ้าคุณประกอบกับ iHAVECPU ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอรุ่นไหนก็ตามผมจะเหมาไปให้เลยครับที่ 850 วัตต์ 80 Plus Gold เผื่อไว้ ไม่ได้เปลืองไฟนะ มันก็สามารถที่จะรองรับการต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับ ผล test ตรงนี้จะเป็นผล test ที่ผม test เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ใช้ system เดียวกันทั้งหมด เปลี่ยนแค่การ์ดจอ CPU เป็น AMD Ryzen 5 7600X 5.3 GHz Turbo 6 Core 2 Thread Mainboard Gigabyte B650M DS3H นะครับ RAM 16 GB จาก Kingston Fury B 16 GB 5200 เป็น DDR5 เพราะว่า AM5 เนี่ยมัน support แค่ DDR5 การ์ดจอจะเป็น Power Color Radeon RX 7900 XT ตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งคือ XTX ตัวนี้ตัวท็อปกับตัวรองนั่นเอง แล้วก็ Storage เหมือนกัน 500 GB Power Supply 850 วัตต์ 80 Plus Gold จาก MSI MPGA 850 GF นะครับ แล้วก็เคสเป็น Dark Flash TK431 คือทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันทางการ์ดจอ เราไปดูผล test โดยรวมทุกเกมกันได้เลยครับ
Time is running out. Time is running out. Lately I've lost my track. I've sailed the deepest seas, hoping to find something To bring back better times. Oh, I'll save memories in my head.
จะเห็นได้ว่า 7900 XT เนี่ยแรงกว่าทุกประการ แต่ผมเองก็อยากจะรู้ว่าถ้าเรา test โดยที่การไม่เปิด FSR ล่ะ โดยใช้พลังดิบของการ์ดจอหรือว่า raw performance มันจะเป็นยังไงนะครับ แน่นอนฮะ ทุกเกมที่ test ตรงนี้ test ที่ความละเอียด 4K ทั้งหมด ถ้าจะเล่นการ์ดจอแบบ 7900 XTX หรือ 7900 XT เนี่ย ก็ควรเล่นที่ 4K เพื่อจะได้ทำให้การ์ดนั้น run แบบมีประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ 4 เกมเนี้เป็นเกมที่กินสเปค 1 เลยเป็นเกมกินสเปค 2 เลยเป็นเกมระดับ Triple A หรือว่า 3A ดังนั้นเนี่ยมันจะรีดประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ คราวนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงฮะ มาดูกัน เกมแรกอย่าง Call of Duty Warzone 2.0 เนี่ยฮะ 7900 XT ทำ frame rate เฉลี่ย 100 ถึง 120 เฟรม แต่ 7900 XTX ทำไว้เฉลี่ย 115 ถึง 150 เฟรม ถ้าไม่เปิด FSR โอ้โห difference กันประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 15 เฟรมนะครับ Need for Speed Unbound ครับ 4K Ultra 7900 XT ทำไว้ 70-90 เฟรม โดยเฉลี่ย 7900 XTX ทำไว้ 90 ถึง 105 เฟรม อันนี้ต่างกัน 20 เฟรมเหมือนกัน พลังดิบด้วย ต่อมาครับ The Callisto Protocol 7900 XT ทำไว้ 60-100 เฟรม ปิด FSR นะ XTX ทำไว้ 80-110 เฟรม ต่างกัน 20 เฟรมเหมือนเช่นเคย Red Dead Redemption 2 4K Ultra 7900 XT 80-95 XTX 100-110 ถ้าเปิด FSR ก็จะเพิ่มขึ้นกว่านี้ สังเกตดูต่างกันเกมละ 15 เฟรม 20 เฟรม คำถามคือมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้วล่ะที่ 4K 7900 XTX สเปคก็ดีกว่า แรงกว่า รุ่นใหญ่กว่า มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วแบบไม่ต้องสงสัย แต่ที่ผมอยากรู้คือมันแรงกว่าเนี่ยเท่าไหร่ และส่วนต่างที่มัน 4,000 ประมาณ 4,000 นะครับ มันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหมกับ frame rate ที่ได้มา 15 เฟรม บางท่านอาจจะมองว่า เอ้ย คุ้มสิ 4,000 15 เฟรม บางท่านอาจจะมองว่า เฮ้ย เอาไปคุ้มตรงไหนอะ 4,000 นี่เก็บไว้ใส่เพิ่มแรมเพิ่มชุดน้ำเพิ่มเมนบอร์ดได้ต้องเยอะ ซื้อจอเพิ่มก็ได้ แล้วส่วนต่าง 15 เฟรมเนี่ย ฉันเองฉันก็ไม่เห็นความแตกต่างนะ ถ้า 95 เฟรมกับ 110 เฟรมอย่างเงี้ยสมมุติไม่บอกเฟรมก็ไม่รู้ ถ้าไม่เปิด MSI Afterburner ก็ไม่รู้ Test by Test บางทีก็ไม่รู้ บางทีก็ต้องแล้วแต่คนจะคิด แล้วแต่ลูกค้าจะลงทุนแล้วกันว่าตัวเองนั้นพอใจที่ 7900 XT หรือว่า XTX โดยส่วนตัวผมมองว่าทั้งคู่มันแรงมาก ๆ อยู่แล้วฮะผมเองก็พยายามที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับ แน่นอนครับทุกเกมต้อง test ที่ 4K เพราะว่าให้มันเหมาะสมกับศักดิ์ศรีของการ์ดจอด้วย นั่นเองเราคงไม่ test ที่ Full HD ใครอยากอัปเกรดอะไรก็อัปเกรดได้เลยแล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ผมมีผล test ให้2ตัวนี้แล้ว ใครอยากซื้อแยกซื้อได้ที่ iHAVECPU ใครอยากประกอบเป็นเครื่องประกอบไปที่ iHAVECPU ใครอยากดูผล test ของตัวนี้เต็มๆเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ